น้องโดนลักพาตัวไปอ่ะ บอกให้ดูน้องทำไมไม่ดูน้องอ่ะ ฮะแล้วน้องไปไหนตอนนี้รู้เปล่าสงสารน้องไหม หนูรักน้องเปล่า หนูรักน้องไหม แล้วทำไมปล่อยให้น้องโดนลักพาตัวไปอ่ะ ใครขโมยน้องหนูไป ไม่อมดิไม่เอา เสียใจไหม น้องคงหิวข้าวเนาะทีนี้เนาะ ใช่ไหม ข้าวน้องก็ไม่ได้กินเนาะ โอ้ไม่ร้องนะ โอ้ หนูรักน้องมากไหม ต่อไปจะดูน้องไหมทีเนี้ย แล้วน้องไปไหนอ่ะ ไม่รู้เลย โอ้แม่ทำข้าวให้หนูกินนะกินคนเดียวเลยน้องไม่ได้อยู่กินแล้ว น้องโดนลักพาตัวไปแล้ว น้องโดนขโมยหนูไม่ดูน้อง น้องหายไปไหน หนูสงสารน้องเหรอ โอ้ เอาหนูเดินไปบอกตาดิว่าน้องหายไป ตามาแล้วนะไปไป ไป ไปหนูเดินไปบอกตาดิไป นั่นไง ไปดูไปดู ใช่ไหม ใช่น้องไหม ไปอุ้มมาไปอุ้มมา ไปอุ้มมา ไปอุ้มมาไปอุ้มมา ใช่ไหม
เป็นไรลูกฮะ น้องงงเลย ร้องทำไม
เออ จั่งซั้นล่ะ มื้อหลังก็เบิ่งน้อง เห็นบ่บัดนี้ <laughs>